เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับ RIDDARA RD6 นี่คือรถกระบะพลังงานไฟฟ้า 100% รุ่นแรกของประเทศไทย ซึ่ง RIDDARA เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่อยู่ภายใต้เครือของ Geely Group นะซึ่งก็มีหลากหลายแบรนด์เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยไปแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น Volvo ก็ดี Zeekr ก็ใช่นะครับ Lotus นี่ใช่ Polestar ก็ใช่ แล้วก็นี่คือน้องใหม่อีกหนึ่งแบรนด์ครับ RIDDARA แล้วก็มาด้วยรถกระบะพลังงานไฟฟ้า 100% เลยกับเจ้า RD6 นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเจ้า RIDDARA RD6 คันนี้เนี่ยมีดีอย่างไรจะต่อกรกับ รถกระบะในตลาดบ้านเราที่ต้องบอกว่าแข็งสุดๆ ด้วยวิธีไหนฟีเจอร์เป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปชมกันครับ สำหรับเจ้า RIDDARA RD6 คันนี้นะครับก็เปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นย่อยนะก็จะแบ่งเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ 2 รุ่นนะครับแล้วก็รุ่นท็อปนะครับก็จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะขับเคลื่อน 4 ล้อก็จะมีให้เลือกอีก 2 รุ่น ซึ่งมอเตอร์แล้วก็ขนาดความจุของแบตเตอรี่เนี่ยก็จะแตกต่างกันไป ซึ่งวันนี้เราจะพาชมในตัวท็อปสุดเลยนะว่ามันมีออปชันมีฟีเจอร์ โดดเด่นอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยต้องเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับเจ้า RIDDARA RD6 คันนี้เนี่ยเป็นรถกระบะพลังงานไฟฟ้า 100% ก็จริง แต่ว่าไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นรถกระบะเหมือนที่ตลาดในบ้านเรานิยมใช้กันก็คือไปบรรทุกไปทำเป็นรถคอกไปเป็นรถกระบะเชิงพาณิชย์แบบนั้นนะครับด้วยคอนเซปต์ของเจ้า RIDDARA RD6 เองเนี่ยเป็นตัวถังที่ออกแบบมาในสไตล์แบบ monocoque ก็พูดง่ายๆก็ เหมือนกับรถเก๋งหรือว่ารถ SUV นั่นเอง ซึ่งจะไม่ใช่แบบเดียวกันกับรถกระบะแบบ Body on Frame ในบ้านเรานะครับ ฉะนั้นในเรื่องของระบบช่วงล่างด้านหลัง RD6 คันนี้เป็นแบบ multi-link ไม่ใช่ชุดแหนบนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคอนเซปต์แล้วก็สไตล์ของตัวรถเนี่ยจะแตกต่างจากรถกระบะที่ทำตลาดอยู่ในบ้านเราโดยสิ้นเชิงนะ เจ้า RIDDARA RD6 คันนี้เนี่ยจะมาเป็นรถกระบะพลังงานทางเลือกใหม่นะครับที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันเน้นนั่งเป็นหลักไม่ได้เน้นบรรทุก แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายมากขึ้น เพราะว่ามีกระบะท้าย นะครับ หลักๆจะเป็นจุดนี้นะครับ ก็นี่ก็คืออีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ แล้วก็เป็นจุดแตกต่างระหว่างเจ้า RIDDARA RD6 กับรถกระบะที่มีขายอยู่ในบ้านเรานะ พูดง่ายๆคือเจ้า RIDDARA RD6 คันนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นรถเก๋งที่มีกระบะท้ายบรรทุกได้นะครับ แบบนั้นก็ได้ ส่วนในเรื่องของมิติตัวถังนะครับ ก็ต้องบอกว่า ใหญ่โตพอสมควรนะ ความยาวตัวถังเนี่ยอยู่ที่ 1,260 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ความกว้างตัวรถเนี่ย 1,900 มิลลิเมตร ความสูงเนี่ย 1,880 มิลลิเมตร ที่สำคัญระยะฐานล้อนะครับ ยาวมากๆ 3,120 มิลลิเมตรนะ ฐานล้อยาว 3 เมตรกว่าๆนะครับ แล้วก็ระยะต่ำสุดจากพื้นเนี่ย 225 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งทาง RIDDARA เองเนี่ยเขาก็เคลมเอาไว้ว่าเจ้า RD6 คันนี้เนี่ยสามารถที่จะลุยน้ำได้ลึกถึงระดับ 815 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะ ก็ อาจจะลุยได้มากกว่ารถกระบะที่ทำตลาดในประเทศไทยขึ้นมานิดนึงนะ ปกติเนี่ยจะลุยกันได้ที่ 800 มิลลิเมตรหรือว่า 80 เซนติเมตรของเจ้า RIDDARA RD6 คันนี้เนี่ยก็จะสูงขึ้นมานิดนึง ส่วนในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นผ่านๆตามาบ้างแล้วนะครับ จริงๆ เจ้า RIDDARA RD6 เนี่ยก็มีข่าวนะว่าจะมาทำตลาดในประเทศไทยพอสมควรแล้วเหมือนกัน แต่วันนี้จะพาชมแล้วกันคันจริง มีอะไรบ้างสำหรับฟีเจอร์นะครับ แน่นอนระบบไฟเป็น Full LED อยู่แล้วนะครับ มาตรฐาน ปกติแล้วนะยุคนี้นะครับ ใครที่มาเป็นแบบหลอดฮาโลเจน อันนี้ผิดปกตินะครับ ยุคนี้เป็น LED ให้อยู่แล้ว ไฟ Daytime Running Light เป็น LED ให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่กระจังหน้าของเขาเนี่ยผมชอบนะลูกเล่นตรงนี้นะครับ ก็เป็นชื่อแบรนด์เลย RIDDARA นะครับ แล้วก็มีไฟแบบนี้เลยสวยงามนะ ดูเป็น Intelligent ดี เป็นกระจังหน้าที่มี ลูกเล่นนะครับ มีฟีเจอร์ แล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องนะครับ ด้านหน้ามีให้อยู่แล้ว มีกล้องรอบคันอยู่แล้ว เป็นรถกระบะที่มีกล้องรอบคัน แล้วก็กล้องเนี่ยไม่ใช่แค่ 360 องศาด้วยเพื่อนๆ อันเนี้ย540 องศาก็จะสามารถดูใต้ท้องรถได้ด้วย เห็นรอบ มุมมองจริงๆนะครับ นี่กล้องด้านหน้าจะอยู่ที่กระจังหน้าด้านบนเลย แล้วก็ชุดกันชนก็ออกแบบมาในสไตล์ที่เป็น รถกระบะนะ ก็ดูมีความแข็งแกร่งบึกบึน ส่วนด้านข้างของตัวรถนะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับ ก็มาพร้อมกับล้อขนาด 18 นิ้วนะ ซึ่งคุณดูจากล้อดูจากยางได้นะครับ ก็ออกแบบมาเพื่อรองรับกับการโดยสาร การเดินทาง การนั่งเป็นหลักนะ ก็จะไม่ใช่ยาง all terrain ยางแบบเอาไปลุย แม็กก็จะดูทึบๆนะ ก็ตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็จะช่วยลดแรงต้านอากาศนะ ก็ช่วยเพิ่มในเรื่องของระยะทางการเดินทางได้นะครับ ส่วนยางติดรถที่ให้มาอันนี้ก็ ชื่อไม่คุ้นหูอีกแล้วเพื่อนๆนะครับ เช่าหยาง เนี่ยแบรนด์เช่าหยางไซส์ยางเนี่ยจะอยู่ที่ 235/60 R18 นะครับ แก้มค่อนข้างหนานะ 60 ก็น่าจะเน้นนุ่มนั่งสบายเป็นหลักนะครับ แล้วก็ระบบเบรกเนี่ยดิสเบรก4ล้ออยู่แล้วออโต้โฮเบรกมือไฟฟ้าอันนี้มาตรฐานอยู่แล้ว แล้วก็ระบบช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าเนี่ย MacPherson strut นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ multi-link อย่างที่บอกไปนะ คันนี้ เป็นรถกระบะที่ช่วงล่างด้านหลังไม่ใช่ชุดแหนบนะครับเป็น multi-link ก็ในสไตล์แบบรถ SUV เลยนะเพียงแต่ว่าทรงมันเป็นรถกระบะบรรทุกของด้านท้ายได้นั่นเองนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับกระจกข้างไฟเลี้ยวกล้องรอบคันมีให้นะครับแจ้งเตือนจุดอับสายตา blind spot เขามีให้นะครับด้านบนหลังคามีราว rack หลังคามาให้นะคันนี้ก็ไม่ได้มีซันรูฟนะเพื่อนๆก็ยังเน้นความแข็งแกร่งตามสไตล์รถกระบะอยู่นะมีราวหลังคา มีบันไดข้างนะครับที่ด้านข้างมีบันไดข้างมือเปิดประตู keyless นะครับ smart key อยู่แล้วซึ่งด้านบนเนี่ย rack หลังคาเนี่ยก็ดูแข็งแกร่งนะครับก็ยึดของอะไรต่างๆได้ค่อนข้างไว้ใจได้นะวัสดุอะไรต่างๆก็ไม่ป่องแปง นะครับโอเคนะครับเสาอากาศด้านบนก็ครีบฉลาม นะครับดีไซน์ด้านท้ายนะครับก็ตัวซุ้มล้อเนี่ยโป่งล้อเนี่ยก็จะไม่ ได้ถูกออกแบบให้มันแบบยื่นหรือขยายออกมามากเหมือนกับรถกระบะ รุ่นอื่นๆที่ทำตลาดในบ้านเรานะครับก็จะเป็นโป่งที่ขุดเว้าแบบนี้ นะครับไม่ได้ยื่นออกมาเยอะนะตัว body นะครับก็จะเรียบๆแบนๆนิดนึงส่วนด้านท้ายครับก็จัดเต็มเลยนะไฟท้าย Full LED พาดยาวมาแบบนี้นะครับชุดกันชนท้ายก็แยกออกมานะก็ในสไตล์แบบรถกระบะเลยนะครับแล้วก็มี tow bar ให้ด้วยนะอันนี้ก็เป็นชุดต่อพ่วงลากจูงนะครับซึ่งเจ้า RIDDARA RD6 คันนี้เนี่ยสเปคของเขาเนี่ยต้องบอกว่าสามารถที่จะลากจูงได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะสำหรับรุ่นขับเคลื่อน2ล้อสามารถที่จะลากจูงน้ำหนักบรรทุกได้ถึง 2,500 กิโลกรัมหรือว่า2ตัน5นะครับส่วนรุ่นท็อปขับ4แบบคันนี้นะครับสามารถที่จะ รองรับน้ำหนักการลากจูงได้มากถึง 3,000 กิโลกรัมหรือว่า 3 ตันเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของเทรลเลอร์นะครับต่อพ่วง ลากเรือลากรถบ้านอะไรต่างๆที่หลายๆคนนิยมกันนะครับ RIDDARA RD6 คันนี้สามารถที่จะ ตอบโจทย์ตรงนั้นได้แล้วก็ไฮไลท์เลยครับฝาท้ายของเขาเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้านี่กดปุ่มตรงนี้เพื่อนๆ ไม่เป็นไฟฟ้าแต่ว่าปิดเนี่ยไม่ใช่ไฟฟ้านะปิดก็ใช้มือยกแบบนี้เอานะครับแต่ว่าเปิดเป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็ที่กระบะท้ายเนี่ยน้ำหนักในการโหลดสัมภาระด้านท้ายกระบะเนี่ยได้มากถึง 1,000 กิโลกรัมนะก็1ตันนั่นเองนะก็เป็นมาตรฐานทั่วๆไปของรถกระบะ1ตันที่มีขายในบ้านเรานะครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยจะไปบรรทุกกัน 4-5 ตันไปเสริมแหนบอะไรอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่ามาตรฐานนะตามกฎที่ถูกต้องก็คือน้ำหนักบรรทุกเนี่ยต้องได้1ตันนะครับ RIDDARA RD6 คันนี้ก็บรรทุกได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ รุ่นอื่นๆไม่มีนะที่มีให้รู้สึกจะมีเจ้า Ford Ranger นะที่มีนะครับ RIDDARA RD6 ก็มีเหมือนกันด้วยความที่เป็น รถกระบะพลังงานไฟฟ้านะครับในเรื่องของ V2L ก็คือการปล่อยไฟไปสู่เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ RIDDARA RD6 คันนี้ก็ทำได้เพียงแต่ว่าปกติแล้วรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะใช้เครื่องมือหรือว่าปลั๊กต่อพ่วงของ V2L โดยเฉพาะนะจะเป็นเบ้าเสียบเข้าไปที่ตัวชาร์จนะครับแล้วก็ปล่อยออกมาเป็นปลั๊ก 3 ตานะครับแต่ของ RIDDARA RD6 ไม่ต้องเพื่อนๆก็สามารถเนี่ยเอาปลั๊ก 3 ตาเอาอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องใช้ต่างๆมาเสียบกับตัวรถได้เลยนะอันนี้ปล่อยไฟ 6 กิโลวัตต์เลยนะเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็มีเนี่ย4เต้าเลยนะครับก็อเนกประสงค์มากๆแล้วก็มีในเรื่องของ power outlet 12 โวลต์ นะครับให้แปลงเสียบอีกนะครับอันนี้คุณสามารถเอาไปแคมปิ้งเป็นรถบ้านได้แล้วก็ส่วนด้านหน้าฝากระโปรงนะครับก็จะเป็น พื้นที่จัดเก็บสัมภาระอีก 1 จุดนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความจุขนาด 70 ลิตรนะครับลึกมากๆนะเพื่อนๆนะครับทั้งตรงนี้ลึกนะสามารถเก็บของเก็บกระโปรงกระเป๋าต่างๆได้ถ้าคุณกลัวฝนตกยังไม่ได้ไปใส่โรลเลอร์ท้ายนะครับก็เก็บตรงนี้ได้แล้วก็อันนี้เป็นเนี่ย ชุดชาร์จไฟฉุกเฉินนะครับก็เป็นไปเสียบ ปลั๊กไฟบ้านได้เลยนี่3ตาเสียบปุ๊บแล้วก็ชาร์จเป็น Emergency Charge ก็มีให้ ส่วนในเรื่องของสมรรถนะครับในรุ่นท็อปสุดเนี่ยเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะ4ล้ออันนี้เป็นแบบ all wheel drive ก็จะปรับเปลี่ยนนะครับการส่งกำลังไปสู่ล้อต่างๆได้เองโดยอัตโนมัติแล้วแต่สภาพถนนนะครับแน่นอนขับ4ก็ต้องมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า2ตัวนะก็มาคู่เลยที่ด้านหน้า1ตัวด้านหลัง1ตัวนะครับกำลังสูงสุดเนี่ยตัวเลขสเปคเนี่ยเขาบอกว่า315 กิโลวัตต์แปลงเป็น HP จะอยู่ที่422 แรงม้าเลยทีเดียวนะเพื่อนๆโคตรแรงนะครับแล้วก็แรงบิดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่595 นิวตันเมตรต้องบอกว่านี่คือรถกระบะที่มีแรงบิดสูงมากๆนะก็สูงกว่ารถกระบะสันดาปที่มีขายในตลาดบ้านเราณเวลานี้อัตราเร่ง0ถึง100นะครับเคลมเอาไว้ที่ 4.5 วินาที top speed นะครับไม่ขี้เหร่นะ190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเจ้า RIDDARA RD6 คันนี้นะสเปคสมรรถนะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รุ่นท็อปสุดเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 86 กิโลวัตต์อาวนะครับก็สามารถขับได้ไกล 455 กิโลเมตรต่อการชาร์จอันนี้เป็นมาตรฐาน NEDC นะครับขับจริงๆก็น่าจะ 300 ปลายๆเกือบๆ 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่า ก็ยังมีรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อให้เลือกด้วยขับเคลื่อน 2 ล้อเนี่ยจะเป็นขับเคลื่อนที่ล้อหลังแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่แตกต่างกันนะครับก็คือในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับรุ่นท็อปขับ4เนี่ยแบตเตอรี่จะไม่เหมือนรุ่นย่อยอื่นๆนะอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบ ternary ลิเธียมนะครับรุ่นย่อยอื่นเนี่ยจะเป็น ลิเธียมไอออนฟอสเฟตจะแตกต่างกัน แล้วก็ความจุของตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะแตกต่างกันไป แล้วแต่รุ่นย่อยนะครับ รวมไปถึงสมรรถนะด้วยก็จะแตกต่างกันทั้งหมดเลยนะ แต่นี้เราพาชมตัวท็อปนะ ก็ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยสเปคเทพที่สุดแล้วนะ ก็สเปคอย่างที่ได้แจ้งไปทั้งหมดเลยครับ ส่วนจุดเสียบชาร์จไฟครับจะอยู่ที่แก้มด้านท้ายฝั่งขวานะครับ ก็จิ้มไปแบบนี้เลย ก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกับที่เราเติมน้ำมันอยู่แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยก็รองรับทั้งแบบ AC ชาร์จแล้วก็ DC ชาร์จนะครับ ถ้า AC ชาร์จเนี่ยจะรองรับกำลังไฟสูงสุดจะอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์นะ ชาร์จจาก 20%จนถึง 100%เนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ 11 ชั่วโมงนะครับ ส่วน DC ชาร์จรองรับกำลังไฟสูงสุดเนี่ย100 กิโลวัตต์นะครับ ก็สามารถชาร์จจาก 30%จนถึง 80%เนี่ยภายในระยะเวลาเพียง 32 นาทีสำหรับภายในห้องโดยสารของเจ้า RIDDARA RD6 นะครับ ภายในเนี่ยจะมีให้เลือก 2 แบบนะครับ อย่างคันนี้น่าจะเป็นสี two-tone นะก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ตัดด้วยสีดำนะครับ ก็จะดูหรูหราพรีเมียมนะ แล้วก็อีกหนึ่งเวอร์ชันก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับ ก็จะมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว อันนี้สีภายในรู้สึกว่าจะแล้วแต่สีตัวถังภายนอกนะครับ ก็ต้องไปดูในเรื่องของออปชันเลือกกันอีกทีนะ พวงมาลัย multifunction แน่นอนอยู่แล้ว 3 ก้านนะครับ มีในเรื่องของระบบ ช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ ADAS นะครับ Adaptive Cruise นะครับ ตั้งระยะห่างรถคันหน้าอันนี้คุณเข้าใจดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รายละเอียดการตั้งค่าของตัวรถก็ไปตั้งที่หน้าจอตามสไตล์รถจีนนะครับ เป็นแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับ เป็น Full LCD ขนาด 10.25 นิ้วนะครับ แล้วก็จอ Infotainment นะครับ ขนาดใหญ่เลย 14.6 นิ้วนะครับ ก็เป็นระบบทัชสกรีนแล้วก็รองรับการสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยด้วย ซึ่งถ้าคุณจะสั่งเนี่ย คุณต้องพูดคำว่า Hi RIDDARA
Hi.
นี่นะ แล้วคุณก็สั่งอะไรไปเลยนะ เดี๋ยวตัวรถมันก็จะจัดการให้ อันนี้คุณน่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่หน้าจอนะครับ นี่ก็จะสามารถที่จะปรับต่างๆ ได้โหมดการขับขี่นะ มีสบาย มีมาตรฐาน แล้วก็เป็น normal eco sport นั่นเอง sport คือกีฬาแปลตรงๆเลยนะครับ การ ค่า KER นะครับ ต่ำกลางสูงนะพลังงานนำกลับมาใช้ใหม่ ระบบช่วยกับรถอัจฉริยะนี่โหมดเข็นนะครับ ก็คือเข้าเกียร์ N นี่ ปรับได้กดได้นะครับนี่ปิดกระจกควบคุมแรงต่าง ช่วยเหลือการขับขี่นะครับ อยู่ที่หน้าจอหมดเลยนะ ก็ตามสไตล์นะ รถยนต์ไฟฟ้าค่ายจีน นะครับ เฮ้ยแต่หน้าจอเขาลื่นไหลดีนะเนี่ยผมแตะแตะเนี่ยนะ ฟูฟูเฮ้ยลื่นไหลใช้ได้ใช้ได้ หน้าจอโอเค แล้วก็มี ปุ่มให้ควบคุมนะครับ เขาน่าจะทำการบ้านมาดี ปกติเนี่ยลูกค้าชาวไทยเนี่ยก็มักจะบ่นว่าไปปรับอุณหภูมิอะไรต่างๆที่หน้าจอนะวุ่นวายมากขับอยู่ต้องมานั่งเลื่อนปรับ สวิงแอร์อะไรต่างวุ่นวาย นี่เขามีง่ายๆเลยนะครับ เปิดปิด เร่งพัดลม เบาพัดลม อุณหภูมิ จะขึ้นจะลงจะร้อนจะหนาว แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเป็นแบบ digital dual zone ด้วยแยกกันซ้ายขวานะครับนี่มีให้เลยไล่ฝ้าหมุนเวียนอากาศนี่มีปุ่ม กดให้ง่ายๆนะครับนี่แล้วก็ที่คอนโซลตรงกลางคันเกียร์หน้าตาเป็นแบบนี้นะ คันเกียร์มาแปลกอีกแล้วนะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่เก๋ไก๋เตะตาดูดีนะครับ ปุ่มเกียร์ P อยู่ตรงนี้ครับออโต้โฮนะครับโหมดการขับขี่อยู่ตรงนี้นี่โหมดมีอะไรบ้าง โหมดในรุ่นท็อปเนี่ยจะมีทั้งหมด 7 โหมดนะเพื่อนๆการขับขี่ก็จะมีตั้งแต่ Eco คือประหยัดสบายนะครับกีฬาคือสปอร์ตเนี่ยพื้นทรายนะครับด้วยความที่ ขับ4เนี่ยเป็นตัวท็อปเนี่ยเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อก็จะมีในเรื่องของโหมดการขับขี่ออฟโรดด้วยมีพื้นทรายมีโคลน มีออฟโรดมีลุยน้ำก็มี 7 โหมดเท่ากับ Ford Ranger เลยนะเว้ยแล้วก็ตรงนี้แท่นชาร์จไร้สาย Wireless Charger กำลังไฟเนี่ย50 วัตต์นะครับก็เป็น fast charge เลยนะแล้วก็จุดเสียบ USB มีให้นะครับ Type A Type C นะอย่างละ 1 ตำแหน่งที่วางแก้วน้ำมีให้ที่เก็บของด้านล่างมีให้ Power Outlet อยู่ตรงนี้นะครับก็มาในรูปแบบร่วมสมัยนะ Double Layer แล้วก็เก็บของด้านล่างได้นะครับแล้วก็ตัวเบาะนั่งนะครับเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยเจาะรู suede สวยงามนะครับปักโลโก้ Riddara เบาะดูดีพรีเมียมการเดินได้ตะเข็บต่างๆวัสดุดูดีเลยเพื่อนๆนะครับเนี่ยวัสดุต่างๆแผงประตูคอนโซลหน้าตัวเบาะนี่โอเคเลยแล้วก็เป็นเบาะที่ปรับไฟฟ้าด้วยเพื่อนๆนะครับนี่ปรับไฟฟ้าหมดเลยคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้านะครับด้านหน้าก็ปรับไฟฟ้านี่สูงต่ำเลื่อนหน้าถอยหลังเอนได้ต่างๆครบครันพื้นที่ตอนหลังนะครับองศาการนั่งก็มา feel กระบะเหมือนกันนะก็นั่งชันนั่งตรงแบบนี้เหมือนกันนะครับนี่นั่งในท่านี้เลยแต่ว่าพนักพิงศีรษะก็สามารถที่จะปรับได้นะครับตำแหน่งการนั่งก็จะเป็นแบบนี้เลยแน่นอนโปร่งโล่ง headroom ด้านบน2ฝ่ามือนะครับ legroom คืบหนึ่งปกติมาตรฐานมีพนักวางแขน มีที่วางแก้วน้ำนะครับองศาการนั่ง ก็โอเคแต่นั่งชันนะเพื่อนๆถือว่านั่งชันอยู่แล้วก็ฟีเจอร์ตอนหลังที่ให้มานะครับก็จะมีแอร์ตอนหลังมีจุดเสียบ USB ทั้ง Type C Type A มาให้และที่สำคัญยังมีในเรื่องของระบายอากาศที่ตัวเบาะนั่งตอนหลังด้วยนี่นะครับกดปุ๊บก็จะเป่าลมเย็นออกมาที่ตัวเบาะนะครับทั้งคู่เลยนะตอนหลังมีให้นะครับตอนหน้าเขาก็มีให้อยู่แล้วถ้าตอนหลังมีนะครับแต่ว่าไม่มีไฟเก๋งด้านบนมาให้นะครับ ก็จะมืดๆหน่อยต้องใช้ไฟจากตอนหน้ามือจับมีให้นะครับเผื่อเอาไปลงไปลุยก็ ยึดเอานะครับ ก็โอเคนะ ฟีเจอร์ที่ให้ก็เน้นนั่งสบาย แต่ว่าองศาการนั่งค่อนข้างที่จะชัน แจ้งไว้ให้ทราบเลย และนี่คือรายละเอียดภาพรวมนะครับของ RIDDARA RD6 นะก็เป็นรถกระบะพลังงานไฟฟ้ารุ่นแรกของประเทศไทยนะครับ วันที่เราถ่ายเนี่ยราคาเรายังไม่ทราบเช่นเดียวกันนะ แอบกระซิบเลย อาจจะมีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์อยู่แล้วว่าราคาที่ประเทศจีนนะเขาขายกันอยู่เท่าไหร่นะครับผมไปเช็คมาแล้วนะครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณ 700,000 ถึง 800,000 บาทนะครับแล้วก็รุ่นท็อปสุดเนี่ยล้านนิดๆนะไม่ถึงล้าน100,000 บาทนะครับก็ราคาในประเทศไทยนะวันนี้ที่คลิปออกไปราคาออกแล้วนะครับก็สามารถเลื่อนลงไปดูที่ description ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวผมจะใส่ราคาอย่างเป็นทางการของเจ้า RIDDARA RD6 คันนี้เอาไว้ให้ ก็ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ